เอาละมือนี่กลับมาอีกแล้วกูแบกเอ้ยโผล่มาทุกคลิปเอาละลาคอสของดีนี่หว่าเอาละคุณผู้ชมลาคอสอย่างนี้ไม่เสื้อกับรองเท้าไปรองเท้ากับเข็มขัดแล้วว่ากูว่าหนักขนาดนี้ผมว่าน่าจะรองเท้า
เฮ้ย กูเห็นอะไรอยู่วะเนี่ยเฮ้ย รองเท้าหนังแท้เย็ดแค่มาเป็นตัวโอ้
ถ้าเห็นกูกล้าใส่ออกจากบ้านมึงอย่าเรียกกูว่าลูกคนเลยไอ้เวรเอ้ยเนี่ยอะไรวะเนี่ย เปิดหัวมาก็โดนโกงเลยรอบนี้แหละของดีแน่นอนโอ้โหกล่องเบลเลอร์เฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยกล่องหลุยวิตตองเอ้ยหลุยวิตตองคุณผู้ชมของดีของแพงแน่นอนนี่โอ้ยแม่งเอ้ยกูสั่งมาตอนไหนวะเนี่ย โอ้โหน่าจะรูปหรือเปล่าหรืออะไรนี่จะรูปแน่นอนนะครับผมนะหลังจากจับแล้วค่อยๆกรีดโอ้โหกรอบหลุยฮะโมนาลิซาเล่นพับจีไอ้สัตว์กลัวเลยโอ้โหมึงโดดร่มที่ไหนมาเนี่ย เชี่ยแล้ววะเนี่ย